สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสุคู่สุคน มาเด้อจ้ามื้อนี้มากินขนมจีนน้ำยาป่านำยายน้อย มื้อนี้ยายน้อยได้หัวปีมาค่ะยายน้อยก็เลยยากก็เลยกินค่ะ ก็เลยมาเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายค่ะเฮ็ดออเจาะ เฮ็ดออเจาะเนาะค่ะเนาะ <laughs> นี่ค่ะ ใบแมงลักเฮางามๆเลยค่ะ บ่ได้กินหลายมื้อแล้วเด้อปกตินี่มันจะเป็นของมักขนาดเด้อ ขนมจีน ปกติจะขาดบ่ได้เนาะโอ้โหหัวปีเฮา สุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะโปรยลงไปเลย หัวปีสดๆค่ะตัดมาตั้งแต่นั้น ตัดมาตั้งแต่สวน บ่แม่นสวนเฮาเองดอกสวนข้างบ้านเพิ่น ไปถามซื้อเพิ่นคนแก่เพิ่นปลูกก็เลย โอ้ยสุดยอดเลย อื้อหือ แซ่บ แซ่บแฮงบ่ผิดหวัง กินของพวกนี้กินได้หลาย กับพริกลูกโดด ขาไก่บ่มีมีแต่เลือด ไปซื้อขาไก่บ่มี แล้วได้แต่ปลาดุก ใบมะกรูด จานเพิ่นน้อยโพด โอ้ย พู้นน่ะ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ข้นๆ เลยค่ะ มาเด้อ แซ่บๆ นำยายน้อยเด้อ จัดแซ่บๆ จัดคักๆ เลยค่ะ เวลา 4 โมง เวลา 4 โมงเย็น บ่ได้กินโดนละ แซ่บ แซ่บอีหลีได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเอง ลูกโดด ขออนุญาตใส่มือเด้อ พี่น้องป้องปาย ให้มือมันแซ่บกว่ากัน ใส่บ่วงใส่ซ้อนนะครับ ตักแล้วอัน ลื่นเขาลุยปุดเขาลุยปุดอยู่ พี่น้องทั้งอิสลามทั้งอินเดียเพิ่น ทั้งไอ้ คนอิสลามทั้งคนอินเดียเพิ่นก็กินมือคือกันเนาะ ใบแมงลักเฮา ไว้ฝั่งนี้ดู ตาสะอ่อน ลงไปแบบนี้เลย กลับมาไว้บ่อนเก่าเดี๋ยวบ่งาม แซ่บจ้ะแซ่บ เพื่อนๆเป็นคือกันอยู่บ่ กินหัวปีหั้นนะ มันระบายดีๆ นะ พวกผักพวกหัวปี หัวปีมันมีประโยชน์หลายเยอะแยะเลย หัวปี ขอโทษขออภัย กัดลูกโดดเผ็ด แซ่บ จืดเลย เส้นสดค่ะ เส้นเพิ่นที่ซื้อมามือต่อมือ ขนมจีนถ้าค้างคืนปุ๊บยายน้อยจะรู้เลย ใช้เลือดเต็มเลย เผ็ดแล้วได้บัดนี้จืดแล้วได้บัดนี้ พี่น้องป้องปายเอ้ยจืดแล้วได้ คันบ่จืดก็บ่แซ่บ ข้างห้องผัดเปิดเพลงอีกเพื่อนๆเอ้ยมันอุปสรรค อัดคลิปก็เด้ เปิดเพลงก็บ่แม่นภาษาไทยดอก ภาษาเขมร ภาษาเขมรฟังก็บ่รู้เรื่องดอก แต่บ่รู้ว่าสิมีลิขสิทธิ์บ่ <laughs> มีลิขสิทธิ์ก็ช่วยบ่ได้ละงานนี้ เฮ็ดได้ กำลังกินอยู่กับเพิ่นก็เปิดได้เฮ็ดได้เนาะ <laughs> จำเป็นแล้ว เปิดดังขึ้นดังขึ้นละ เพิ่นเบาๆมันก็ดัง เป็นอพาร์ตเมนต์น้อยบ่แม่นอพาร์ตเมนต์แบบอย่างดี ปิดละพอยังซัวเด้ อุปสรรคหลายหลายพี่น้องเป็นคือกันอยู่บ่ ให้ขนมจีนบ่มีละ กินผัก กัดใส่ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายน้อยเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อ <coughs> ขอบพระคุณมากๆเด้อ FC ทั้งหลาย เปลี่ยนท่านั่งก่อนเด้อ <laughs> นั่งไปสักพักนึงมึนขา ตามภาษาคนแก่เนาะ แต่หน้ายังในยายน้อยที่นั่งพนได้นั่งขัดสมาธิอะ <coughs> นั่งขัดสมาธิปุ๊บได้เรื่องเลยปวดขา อิ่มแล้วเพื่อนๆแล้วจุกเลย ลงมาฮอดซัดเอาซัดเอาจุกเลย ไอ เลือดเขาเต็มเลย ไม่ได้กินอิ่มแล้ว อิ่มแล้วจ้ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายน้อยเด้อ ขอบบุญขอบคุณ FC เบิดสุคู่สุคน ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงจ้า ญาติพี่น้องทั่วประเทศเนาะค่ะเนาะทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งเมียนมาทั้ง ทุกประเทศเด้อญาติพี่น้องอยู่ต่างประเทศ มาแซ่บๆน้ำยายน้อย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายน้อยเด้อ ขอบพระคุณจ้าอิ่มแล้วจ้าบุญรักษาเทวดาคุ้มครองเงินทองไหลเข้าบัญชี มีแต่ความสุขดีตลอดปีตลอดไปเนาะค่ะเนาะสาธุสวัสดีจ้าบ๊ายบาย ลงมาฮอดสัตว์เอาสัตว์เอาอิ่ม